นิทาน มังกรน้อยลูน่ากับสะพานสายรุ้ง การครั้งหนึ่งในดินแดนที่แสนไกลมีมังกรน้อยชื่อว่าลูน่า ลูน่าเป็นมังกรที่มีปีกสีรุ้งและความฝันที่จะเห็นสะพานสายรุ้งที่เล่าขานกันว่าเชื่อมต่อดินแดนแห่งความฝันกับโลกแห่งความจริง คุณแม่ข้าจะทำอย่างไรเพื่อหาสะพานสายรุ้ง ลูน่าถามคุณแม่ของเขา ลูน่าเจ้าต้องมีหัวใจที่บริสุทธิ์และช่วยเหลือผู้อื่นหากเจ้าทำได้สะพานสายรุ้งจะปรากฏให้เจ้าเห็น คุณแม่ตอบ ลูน่าตัดสินใจออกเดินทางไปตามหาสะพานสายรุ้งเขาบินผ่านป่าใหญ่ทุ่งหญ้าเขียวขจีและข้ามแม่น้ำสายยาวระหว่างทางเขาพบกับสัตว์ต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือ เมื่อเขาเจอเจ้ากระต่ายน้อยที่หลงทางลูน่าก็ช่วยนำทางให้กระต่ายกลับบ้านเมื่อเขาพบกับเจ้ากวางที่ขาหักลูน่าก็ใช้ปีกของเขาปกป้องกวางจากอันตรายจนกว่ากวางจะหายดี ทุกครั้งที่ลูน่าช่วยเหลือผู้อื่นปีกของเขาก็ยิ่งเปล่งประกายสีรุ้งมากขึ้นวันหนึ่งขณะที่ลูน่ากำลังพักผ่อนอยู่ข้างน้ำตกเขาเห็น